และต่างประเทศ กราบอาราธนาพระครูประหลัดภูเบศชานาพิญโย กล่าวรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ ขอกราบอาราธนาครับ
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนีที่เคารพอย่างสูง กระผม พระครูปลัดภูเบศรชานาพิญโย ในนามตัวแทนของคณะพระภิกษุ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในวัดสาขา และศูนย์ปฏิบัติธรรม ทั้งในและต่างประเทศ รู้สึกซาบซึ้ง และขอกราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้มีดำริ จัดให้มีโครงการทอดกฐิน เพื่อส่งเสริม และสนับสนุน การเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ของวัดสาขาและศูนย์ปฏิบัติธรรมทั่วโลก อันก่อให้เกิดขวัญ และกำลังใจอย่างมหาศาล แก่พระลูกชาย ตลอดจนเจ้าหน้าที่อุบาสกอุบาสิกา และกัลยาณมิตรผู้นำบุญในแต่ละวัด แต่ละศูนย์สาขาเป็นอย่างยิ่ง ลูกๆทุกคน มีความภาคภูมิใจ และอบอุ่นใจ ที่การทำหน้าที่ของลูกๆทั้งหลาย แม้จะอยู่ต่างจังหวัด หรือต่างประเทศก็ตาม ไม่ได้โดดเดี่ยว หรือถูกทอดทิ้งเลย แต่อยู่ในสายตา และความห่วงใย ของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่เสมอ ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ ถือเป็นสิ่งตอกย้ำมโนปณิธานของลูกๆทั้งหลาย ที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจ มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ เพื่อสืบสานมโนปณิธาน โดยยึดถือนโยบายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่จะฟื้นฟูศีลธรรมโลก และนำพาชาวโลกทั้งหลาย ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เพื่อสร้างสันติสุขอันไพบูลย์ ให้เกิดขึ้นแก่มวลมนุษยชาติได้อย่างแท้จริง ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ กระผมกราบขออนุญาต เบิกตัวพระภิกษุ ผู้เป็นตัวแทนของแต่ละศูนย์สาขา โดยจาก ต่างประเทศ 80 แห่ง และในประเทศ 51 แห่ง รวมทั้งหมด 131 แห่ง เพื่อรับมอบปัจจัยกฐินต้นสมบัติจักรพรรดิ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และกราบขออนุญาตถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นที่ระลึกพิเศษ ที่ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อในครั้งนี้ จากนั้นกราบขอโอกาสจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตาให้โอวาท เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ และเป็นขวัญกำลังใจแก่ลูกๆทั้งหลายต่อไป กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อในความเมตตาครั้งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ลำดับต่อไป จะเป็นการมอบปัจจัยโครงการกฐิน 131 วัดแก่ศูนย์สาขาต่างๆดังมีรายนามต่อไปนี้ กราบอาราธนาผู้แทนภาคพื้นศูนย์สาขาทั่วโลก พระครูวิเทศปัญญาภรณ์รองประธานภาคพื้นอเมริกา พระครูวิเทศธรรมภาวนารองประธานภาคพื้นยุโรปพระมหาด็อกเตอร์สมชายฐานาวุฒโธประธานภาคพื้นเอเชียพระครูวินัยทรบัณฑิตวรปัญโยประธานภาคพื้นตะวันออกกลางและแอฟริกา วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์วัดพระธรรมกายจอร์เจีย วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล วัดพระธรรมกายบอสตัน วัดพระธรรมกายเท็กซัส วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์วัดพระธรรมกายชิคาโก วัดภาวนามอนทรีออล วัดพระธรรมกายเทนเนสซีวัดพระธรรมกายฟลอริดา วัดภาวนาปาล์มบีชวัด พระธรรมกายมินนิโซตา วัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์
อปราชิตาบาลังเก สีเสปทวิโปคะเร
ภาค พื้นยุโรปวัดพระธรรมกายบูโรสวัดพระธรรมกายเบเนลักษ์วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก วัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์ วัดพุทธนอร์ทไลท์เวสต์ฟาเลน วัดพุทธบอกโด วัดพุทธเวียนนา วัดพระธรรมกายมิลาน วัดพระธรรมกายชวาสวาว วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์วัดพระธรรมกายปารีส วัดพุทธออสเตรีย วัดพุทธตูลูสวัดพระธรรมกายเบอร์ลินวัดพระธรรมกายเดนมาร์กวัดพระธรรมกายนอร์เวย์ วัดพุทธสต็อกโฮล์ม วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตวัดพระธรรมกายลอนดอน วัดพุทธฮัมบวร์กวัดพุทธไฮบรอน ภาคพื้นเอเชีย ศูนย์ปฏิบัติธรรมอินโดนีเซีย วัดพระธรรมกายฮ่องกง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเซี่ยงไฮ้ วัดพระธรรมกายกุมมะ วัดพระธรรมกายคานากาวะ วัดพระธรรมกายนางาโน วัดพระธรรมกายโอซาก้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมปีนัง วัดภาวนาไถจง วัดภาวนาไซตมะ ศูนย์สมาธิทางสายกลางอิโลอิโล วัดพระธรรมกายสิงคโปร์ วัดพระธรรมกายโทชิงิ วัดภาวนาหยางจูเกาหลีใต้ วัดพระธรรมกายเถาหยวน ศูนย์ปฏิบัติธรรมมองโกเลีย ภูมิภาคตะวันออกกลาง และทวีปแอฟริกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมดูไบ ศูนย์ปฏิบัติธรรมบาฮาเรน วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก วัดพุทธเคปทาวน์ ภาคพื้นโอเชียเนีย วัดพระธรรมกายบริสเบน วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย วัดพระธรรมกายดันนิดิน ศูนย์ปฏิบัติธรรมเวลลิงตัน ศูนย์ปฏิบัติธรรมอัลบูรี วัดพระธรรมกายเมลเบิร์น ศูนย์ปฏิบัติธรรมโซโลมอน วัดถ้ำเนรมิต วัดเมืองคง วัดหนองกินเพน วัดแม่สนาม ศูนย์อบรมเยาวชนดอยโมคคลานะ ธรรมอุทยานแก้วกลางดอย วัดราชสังคม วัดกิ่วลม วัดหนองไผ่ล้อม วัดพระธาตุกองลอย วัดบางปรัง วัดบ้านขุน ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราด วัดวังกอง วัดแม่ลาย สนแก้วนาราม ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ธุดงคสถานอุบลราชธานี วัดถ้ำเขาวง วัดทวีภูลรังสรรค์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ธุดงคสถานพิษณุโลก ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา ธุดงคสถานชุมพร ศูนย์อบรมสมุทรปราการ ธุดงคสถานจันทบุระ วัดทุ่งเจริญธรรม วัดป่าโนนสะอาด ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ วัดแม่ลายเตียนอ่าง วัดห้วยตองสัก ศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ ธุดงคสถานประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท ธุดงคสถานล้านนา ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ ศูนย์อบรมเยาวชนอุ้มผาง ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ศูนย์อบรมเยาวชนแพร่ ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ ธุดงคสถานพัฒนานิคม ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี ธุดงคสถานปราจีนบุรี ธุดงคสถานนครธรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ศูนย์อบรมเยาวชนแก่นตะวัน
ปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตานเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตานเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาทังสุมังคลังสุปาภาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตาเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังรามจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลพันตาเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย หิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนทางรามจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาลพันตาเทป ทาขิเน
สาธุ ยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านครับ พุทธบุตรทุกรูปที่อยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่านในขณะนี้ ล้วนเป็นบุรุษชาติอาชาใน ผู้เป็นทหารกล้าแห่งกองทัพธรรม เมื่อได้รับมอบหมายให้รับภารกิจอันสูงส่ง นำพระสัทธรรมคำสอน ไปเผยแผ่ยังภูมิภาคต่างๆ ทั้งภายในและต่างประเทศ ทั่วทุกมุมโลก ทุกรูป ก็มีหัวใจเด็ดเดี่ยวดั่งเหล็กเพชร น้อมรับภารกิจนั้น ด้วยใจที่มุ่งมั่น แม้ต้องพบกับอุปสรรค นานับประการ ทั้งความแตกต่างทางด้านภาษา เชื้อชาติ วัฒนธรรม และความไม่เข้าใจ จากต่างศาสนิก แต่ทุกรูปก็ไม่ระย่อ มิหวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆ ยังบำเพ็ญประโยชน์ตน คือการบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเคร่งครัด และบำเพ็ญประโยชน์ท่านคือ การเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างสัมมาทิฏฐิให้บังเกิดขึ้นแก่มหาชน ทุกชนชั้น ทุกเชื้อชาติ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเสมอมา เพื่อมุ่งหวังที่จะฟื้นศีลธรรม ให้คืนสู่โลกของเราในเร็ววัน พวกเราทุกคน ขอนอบน้อมบูชาคุณ และขอกราบอนุโมทนาบุญ แด่พระคุณเจ้าทุกๆรูป มาณโอกาสนี้ สาธุ สาธุ สาธุ